วันนี้เรามากินข้าวต้มกัน ข้าวต้มหน่อไม้ดอง นี่น้ำเดือดแล้ว หน่อไม้ดองใส่ไปเลย ไม่มีแล้วครับอยากกินเฉยๆ อันนี้ เอาออกก่อน ครับ ใบกะเพรา ไม่มีอะไรครับอยากกินเฉยๆ ต้มหน่อไม้ดอง ปรุงรสตามที่ชอบนะครับ น้ำปลาซีอิ๊วขาว ของ ผงปรุงรสฟ้าไทย นี่ เรามีต้มปลาดินอยู่ แฮบ หัวปลาสักหน่อย นี่ใส่ไปเลยอยากกิน ไม่มีสูตรมั่ว อร่อยชัวร์ พริก นี่พริกกับใบมะกรูด นี่ ในนี้เราก็ใส่พริกสดทุบหน่อยครับแล้วก็ใบมะกรูด ชิม ข้าวต้มหัวปลาหน่อไม้ดองสุกขี้เมา เค็มๆ เปรี้ยวๆดี ใบกะเพรา ใส่ไปเลย อยากกินเฉยๆครับไม่มีอะไร อยากกินก็ใส่ทำกินเลย ปรุงรสตามใจชอบพริกไทย อายะ เนี่ย เติมผงชูรสอีกหน่อย นี่ อร่อยชัวร์ เดือด คนหน่อยข้าวต้ม หัวปลาหน่อไม้ดอง สดร้อน ชื่นใจอ่ะ เดี๋ยวมากินด้วยกันครับทุกคน